สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง พ้อกับติ๋มศรี มื้อนี้ตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอกค่ะ แล้วก็มีหนังไก่ย่างค่ะพี่น้อง มีปลาทูเค็มค่ะ ปลาทูเค็มเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ มันสิบ่เค็มแฮงเด้อพี่น้อง มันสิประมาณว่าส่ำปลาทูมันนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าสิว่าปลาทูเค็มมันก็สิปลาทูหอมเนาะ มันสิเค็มโพดค่ะ อันนี้สิปลาทูมันค่ะพี่น้อง เอ้า ลงมือเลยพี่น้อง ลงมือเลย เว้าหลายแล้ว เว้าหลายแล้ว ข้าวสิติดมือค่ะ หน้ามันหยาบๆ เลยมื้อนี้ เฮ็ดแต่เวียกหลาย มาพี่น้อง กินข้าวนำกันค่ะ บักหุ่งน้อยหน่วยเก่าแหละพี่น้อง แบ่งไว้สามเฟียงค่ะ แซ่บกว่าเก่าพี่น้อง นัวเก่า ผักลวกอีกแล้วค่ะ ผักเก่านะ ผักกาดเกิดเอง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะ นี่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวหุงหม้อหุงข้าวค่ะพี่น้อง คืออยู่ คืออยู่ค่ะ ติดกัน เขาสิราดน้ำ เขาจะน้ำจิ้มมาแล้วพร้อมเลยพี่น้อง มันจะออกหวานๆ ค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ แล้วสิกินหยังก่อนนะลูกพี่น้อง ถ้าสิกินแต่ปลาเค็มให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็สิว่า น้อยโพด เบิ่งพี่น้อง ปลาเค็มค่ะ บีบบักนาว ติ๋มศรีสิมากินกับบักพริกทอดค่ะพี่น้อง หัวหอมเนาะ แช่น้ำบักนาวไว้แฮงแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวสวยก็แซ่บค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ กินข้าวเดิกคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดงานเร่งๆๆ 3 ทุ่มกว่าเพื่อ บ่แม่นข้าวแลงค่ะข้าวเดิกค่ะ ข้าวบ่ดีปานใดมื้อนี้พี่น้อง ใส่พริกหลายแหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ คือตัว แนวเปลืองข้าวเด้อพี่น้องนี่ เนื้อบ่เละเด้อพี่น้อง จิมซีเอาปลาหางแข็งเฮ็ดค่ะพี่น้อง หอมบักพริกทอด แซ่บเป็นจั่งใด เบิ่งสิบีให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะเนื้อมันจะแข็งแน่นเด้อพี่น้องปลาเค็ม เฮ็ดเองค่ะ เบิ่งสูตรใน YouTube แล้วว่า ขอบคุณเจ้าของสูตรนำเด้อค่ะพี่น้อง จื่อบ่ได้แล้วค่ะ หลายปีแล้ว จิมซีเฮ็ดกินเองหลายปีแล้วค่ะพี่น้อง จิมซีสิเว้าหลายเด้อมื้อนี้พี่น้อง บ้า ผักนี่ก็หวานดีขนาดพี่น้องเอ้ย จานแลนนี้ซะเนาะ เนาะ จะกินนะคะ เสียงลมอือๆอยู่พี่น้อง ข้าวมันเจ้าติดมืออยู่พี่น้องเอ้ย ขอจัดการตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปจัดการ ปลาเค็มปลาทูมันต่อพี่น้อง ตำบักหุ่งมันแซ่บแฮงค่ะ บ่อยากเคิก เสียแต่ข้าวติดมือพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เอามาอีกก่อนนะ โอ้ เหี่ย เหี่ย เห็นบ่ บอกแล้วว่าจานมันสิบิน จานบินของแท้ตัวพี่น้อง จานบินตัวนี่ ในบักกอกก็ขูดเอาจนว่าหล่อนบักกอกเด้อพี่น้องเอ้ย ด้วยความที่ว่ามันแพงพี่น้องเอ๋ย แซ่บโพดแซ่บเดีย เข้าไปถ้ากินกับปลาเค็มแหน่พี่น้อง ข้าวน้อยมันสิเซ็ตตำบักหุ่งเบิดเด้ <coughs> ไปหาเลาะเก็บดอกผักมาไว้ถ้านึ่งปลาอยู่พี่น้อง ตอนมันออกใหม่ๆก็บ่เก็บ มาเก็บตอนมันแก่แล้วค่ะ ดอกมันเฒ่าแล้ว ปุ่มแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งสิเบิดก่อน อุ้ย เหี่ยอีกแล้ว อุปกรณ์การถ่ายทำสีนวลบ่ได้มาตรฐานเกิน เขียงพี่น้อง เจียวเขียงมาฮองพี่น้อง มันเลยจัด ไปนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเจิด เอามาเบิ่งบัด จัดการเบิ่งเฮาบัด เป็นอย่างๆ กินเป็นอย่างๆ เอาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเด้อ เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าว่าแม่นเรือ โอ้ พี่น้อง น้ำมันกัด น้ำมันกัด ค่ะ รสชาติมันสิส่ำปลาทูมันเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าปลาทูมันซื้อเขามันเสี่ยงเด้พี่น้อง กินทรมานจิตใจเพื่อนบ้านบ่พอ ทอดแล้วปิ้งแล้วกินบ่ได้พร้อม เละตุ้มเป๊ะ เผ็ดแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะฝากช่องนำเด้อค่ะพี่น้อง เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นหมู่ติ๋มศรีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตามนี้เลยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ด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 